ยินดีต้อนรับสู่ช่อง USA Auto Car Review แหล่งรวมรีวิวการเดินทางสุดหรูระดับโลก สำหรับวันนี้เราขอพาทุกท่านเดินทางไปยังหัวใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษบนขบวนรถไฟหรู สองพันยี่สิบห้า Golden Triangle Express ที่ผสมผสานความงดงามของวัฒนธรรมไทย ลาวและเมียนมาเข้ากับความล้ำสมัยทางวิศวกรรมและความสะดวกสบายระดับ ห้า ดาวรถไฟขบวนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่พาหนะ แต่เป็นการเดินทางที่กลายเป็นความทรงจำตลอดชีวิต สำหรับผู้ที่ชื่นชอบความหรูหรา ความสง่างาม และความลึกซึ้งของวัฒนธรรมตะวันออก Golden Triangle Express ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อสะท้อนถึงเสน่ห์ของดินแดนสามเหลี่ยมทองคำ ภายนอกตัวขบวนถูกตกแต่งด้วยสีทองและน้ำเงินเข้มให้ความรู้สึกถึงความสง่างามและศักดิ์สิทธิ์ พร้อมสัญลักษณ์ลวดลายพื้นบ้านจากทั้งสามประเทศ และธงประจำชาติที่ประดับไว้อย่างสวยงาม ความงามภายนอกนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงาม แต่เป็นตัวแทนของความกลมเกลียวระหว่างชาติพันธุ์ วัฒนธรรมและประวัติศาสตร์อันยาวนาน ภายในขบวนรถนั้นถูกเนรมิตให้เป็นโรงแรมหรูที่เคลื่อนที่ได้ห้องโดยสารแต่ละห้องตกแต่งด้วยวัสดุธรรมชาติคุณภาพสูง ทั้งไม้แท้แกะสลักลวดลายดั้งเดิมผ้าไหมทอมือและเฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบพิเศษเฉพาะของขบวน มีให้เลือกตั้งแต่ห้องดีลักซ์สำหรับนักเดินทางที่ต้องการความเรียบง่าย ไปจนถึงห้อง Royal Suite ที่มีระเบียงส่วนตัวเตียงขนาด king size ห้องนั่งเล่นพร้อมวิวพาโนรามาและบริการผู้ช่วยส่วนตัวตลอดการเดินทาง เทคโนโลยี smart home ถูกนำมาใช้เพื่อยกระดับความสะดวกสบายในทุกห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นการควบคุมแสงอุณหภูมิผ้าม่าน หรือระบบความบันเทิงภายในห้องทุกอย่างสามารถควบคุมได้จากหน้าจอสัมผัสแบบ interactive หน้าต่างกระจกบานใหญ่พิเศษช่วยให้ผู้โดยสารได้ชมทัศนียภาพของภูเขา แม่น้ำและทุ่งนาอันเขียวขจีได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องลุกจากที่นอน เมื่อพูดถึงอาหารบนรถไฟ Golden Triangle Express ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่มีอะไรน้อยกว่ามาตรฐานระดับภัตตาคาร ห้า ดาว มีห้องอาหารหลักสองแห่งที่ให้บริการอาหารไทยลาวพม่าและนานาชาติโดยเชฟผู้มีชื่อเสียงที่คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่จากแต่ละประเทศในเส้นทางการเดินทาง ไม่เพียงแต่รสชาติอร่อยเท่านั้น การจัดเสิร์ฟก็พิถีพิถันอย่างศิลปะ บรรยากาศในห้องอาหารตกแต่งในสไตล์เอเชียคลาสสิกผสมกับความโมเดิร์นที่ลงตัวบาร์เลานอหรูภายในขบวนให้บริการเครื่องดื่ม ค็อกเทล และไวน์หลากหลายชนิดพร้อมเสียงดนตรีสดจากนักดนตรีพื้นบ้านที่สร้างบรรยากาศผ่อนคลาย ในด้านกิจกรรมบันเทิงและการผ่อนคลาย ขบวนรถไฟนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นห้องชมวิวกระจกโดมสำหรับดูดาวในยามค่ำคืน ห้องสมุดที่เต็มไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ศิลปวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวในภูมิภาคแถบอินโดจีน นอกจากนี้ยังมีห้องแสดงงานศิลป์ขนาดเล็ก และห้องประชุมสำหรับนักธุรกิจที่ยังต้องการเชื่อมต่อกับโลกภายนอก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ Golden Triangle Express คือบริการสปาเต็มรูปแบบที่มีทั้งห้องนวดแผนไทยทอรีทเมนต์ผิวหน้าและสมุนไพรพื้นบ้านจากกลุ่มน้ำโขง การบริการจากพนักงานผู้เชี่ยวชาญนั้นให้ความรู้สึกผ่อนคลายและเติมพลังให้กับร่างกายและจิตใจในระหว่างการเดินทางที่ยาวนาน ในด้านเทคโนโลยีขบวนรถไฟ สองพันยี่สิบห้า Golden Triangle Express ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ระบบไฮบริดรุ่นใหม่ ที่ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและเสียงรบกวน ทำให้การเดินทางเงียบและราบรื่นยิ่งขึ้น ระบบควบคุมแรงสั่นสะเทือนและการทรงตัวขั้นสูงทำให้แม้ในพื้นที่ภูเขาหรือทางรถไฟที่คดเคี้ยว ก็ยังนั่งได้อย่างสบายใจระบบความปลอดภัยแบบเรียลไทม์ที่เชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมกลาง ช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามและแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว ในแต่ละจุดแวะพักขบวนรถไฟจัดโปรแกรมท่องเที่ยวที่น่าสนใจ เช่นการเยี่ยมชมวัดพระธาตุชื่อดังตลาดพื้นบ้านหมู่บ้านชนเผ่าพื้นเมืองและแหล่งมรดกโลกของยูเนสโกโดยมีไกด์ท้องถิ่นผู้เชี่ยวชาญให้ข้อมูลเชิงลึก ผู้โดยสารยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมภายในรถไฟ เช่นการสอนรำไทยสอนทำอาหารพื้นบ้าน และการแสดงศิลปะพื้นเมืองที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของแต่ละประเทศได้อย่างงดงาม ประสบการณ์กับ Golden Triangle Express เหมาะสำหรับนักเดินทางที่ต้องการหลีกหนีจากความเร่งรีบ และเข้าสู่โลกแห่งการผจญภัยที่หรูหราและเต็มไปด้วยวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวผู้รักการถ่ายภาพ คู่รักที่กำลังมองหาทริปสุดโรแมนติก หรือครอบครัวที่ต้องการการเดินทางอย่างมีระดับ นี่คือขบวนรถไฟที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Golden Triangle Express คือสุดยอดแห่งการเดินทางทางรางที่รวบรวมความหรูหรา เทคโนโลยีวัฒนธรรมและความประทับใจไว้ในที่เดียวมันไม่ใช่แค่รถไฟแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่จะทำให้คุณมองเห็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในมุมมองใหม่ ผ่านหน้าต่างที่เคลื่อนที่พร้อมหัวใจที่เปิดกว้างให้กับความหลากหลาย ขอบคุณที่รับชมการรีวิวสุดพิเศษครั้งนี้จากช่อง USA Auto Car Review หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถหรูเทคโนโลยีการเดินทางและพาหนะระดับพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลก